โยพบกับเจแนลซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ พอดี ไม่ได้มาแคสเกมนะคะ คือจะมาบอกว่า ลืมลงคลิป <laughs> เริ่มลงคลิปเกมนะคะ ใครที่กำลังรอดูคลิปนะคะ ก็ รอไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้แบบ ตื่นไม่เป็นเวลาแล้วก็ทั้งตื่นทั้งนอนดึกแล้วก็ไลฟ์ในแอปนี้ด้วย มันก็ เรา stop เพลงก่อน ใครเด้งมา มีคนเด้งมา อ้าวอากาศเย็น อากาศเย็น หน้าหนาวยังไม่ไปอีกเหรอ เมื่อกี้แบบตัวสั่นดิกๆเดี๋ยวขออันนี้ก่อน ต่อไปเลยอ้าย ต่อไปเราจะได้แบบ ตั้งอัด สูงๆแล้วอะ ตั้งอัดคลิป สูงๆอะ เอ้ย ปล่อยให้ตัวละคร อยู่อย่างนี้ไปสักพักหนึ่งพอดี หาผ้ามาห่มนิดนึง ตอนนี้ โต๊ะสูงขึ้นแล้วจะได้แบบ ดูช่อง YouTube คนอื่นแล้ว ถ้าใครคอมเมนต์ช่องเราเราจะได้ตอบแบบถนัดถนัดหน่อย <laughs> แบบไม่ต้องเอามาวางไอ้บน ลิ้นซักสามลิ้นซักนี้แล้วอะ แต่ก่อนแบบต้องวางบนสามลิ้นชักอะแบบ ให้ตายเถอะ ทำไมเราต้องมาแบบวางอย่างนี้ แม่เขาทนเห็นดิฉัน วาง แบบนั้นไม่ไหวก็เลย เอามาให้ดิฉันวางแทนแต่ก่อนเป็นโต๊ะเตี้ยนะ เอ้ยเป็นโต๊ะถูกแล้วโต๊ะเป็นโต๊ะเตี้ยตอนนี้เพิ่มมาสูงนิดนึงก็โอเค ใครมีใครได้มาไหม ฮะ5 นาทีสิ5 นาทีอันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายได้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเลย ว่าตัวผู้ชายมันหาขนาดไหน ถ้าอยากให้จะเปลี่ยนใส่ชุดนี้ก็สวยนะ แต่ชุดนี้ก็สวยนะดู ชุดนี้ เฮ้ยเหมือนเดเดเดไหมเหมือนเดเดซิมูเลเตอร์ไหม ชุดนี้ดีกว่า เพราะชุดนี้มัน work กว่า เพราะยังไงมันก็เหมือนพี่กิฟปุริอยู่แล้วอะ ถ้าเป็นใส่ชุดตัวนี้ ไอ พี่กิฟไม่ได้ใส่ชุดโมเดลพี่กิฟไม่ได้ใส่ อันนี้มันอะไรอะ <laughs> มันโปรโมทเกมไหนอีกเนี่ย ไม่ใช่ดีเดเล่แบบนี้ ตะกี้ไม่ใช่เดเล่ เดเล่ซิมูเลเตอร์ เข้าโอช มีคนกดติดตามเรานะคะ นี่เราก็ เหมือนอันเดิม เราก็มาเดิมเถอะ เปลี่ยนเป็นตัวละครเป็นตัวผู้ชายได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นผู้ชาย ผู้ชายมันอาจจะแปลกๆนิดนึง <laughs> ผู้ชายมันอาจจะแปลกๆนิดนึงถ้าเป็นตัวผู้หญิงมันไม่ค่อยแปลกนะแต่เป็นตัวผู้ชายไว้ผมยาวนี่สิ กลายเป็นนัก ร้องวงร็อกขึ้นมา <laughs> กลับมาตัวปกติเถอะ <laughs> ใครที่รอดูคลิปนะคะไลฟ์มาแม่เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใน YouTube นะคะ เดี๋ยวรอให้คนติดตามเยอะกว่านี้ก่อนใน YouTube จะได้เปิด ให้สมัคร member เหมือนพี่นัทบ้าง บายหลับบาย เมื่อกี้เราพอดีว่า พอมา ตอนนั้นหลับบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะบาย ใครอยากจะดูไลฟ์ในแอปนี้ก็ดาวน์โหลดแอป VTuber มาได้นะแอปนี้เปิด YouTube ดูแอปนี้สามารถเปิด YouTube ดูได้ไม่เหมือนแอป Demo Bigger ที่เปิด อะไรแม่งก็ไม่ได้สักอย่างเลย จ้า แบบแอปนั้นแบบ มันจะขี้เหนียวไม่เอ้ยไม่ใช่ขี้เหนียวดิ มันจะมีกฎทำไมวะ มันก็แบบไม่ต้องมีกฎสิแอปแบบนั้นอะมันไม่ต้องมีกฎ ไม่ต้องมีกฎถ้ามีกฎแบบเนี้ย ไม่มีใคร ไม่มีใครแบบคนดูแบบคนเล่นน้อยอะ มันก็แบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ปิดตัวลงเหมือนลงเต็มสายย่อ เหมือนเดิมแหละเหมือนแบบเป็นตัวเกมเป็นตัวแอป อันนี้เป็นตัวเกม ไปแล้วล่ะ ไปจริงๆแล้วล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย